สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
TRITON Plus 2.4 ปี 2012 นะคะ ตัวยกสูงจากโรงงานค่ะ ทรงสวยนะคะ ขับขี่สบายค่ะทุกท่าน เป็นรถกระบะตัวสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินจากโรงงานเลยนะคะ สดได้ผ่อนได้ค่ะทุกท่านออกรถเพียงใช้เงิน 2,000 บาท ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นเอกสารครบค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนนะคะ ก็สามารถทักเข้าไปคุยสอบถามได้นะคะ นี่เป็นเรือนไมล์นะคะ ขึ้นครบปกติเลขไมล์อยู่ที่ 248,000 กิโลเมตรนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เพลงมีฟังนะคะ กว้างๆนั่งสบายด้านหลังก็บรรทุกได้ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถท่านติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ